อันนี้ก็เป็น ก้อนเชื้อเห็ดฟางนะคะ เราสั่งมาจากใน Shopee นะคะ ก็พอดีคุณน้าเนี่ยเขาอยากเพาะเห็ดฟางก็เลยรวมกันนะคะ เขาก็เอาไปส่วนหนึ่งแล้วเหลือส่วนก็มี เชื้อเห็ดฟางแล้วก็มีอาหารเสริมให้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเพาะเชื้อเห็ดเพาะเห็ดฟางกินกันนะคะ เพาะเห็ดฟาง ก็เป็นการเพาะครั้งแรกนะคะ อยากจะทดลองเพาะดู ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ขั้นแรกเราก็ เอาฟางแช่น้ำนะคะ ไว้1คืนนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรา จะมา แกะเห็ดฟางให้เป็นชิ้นๆนะคะ ก็เราก็มาแกะเชื้อเห็ดฟางกันค่ะ แกะเป็นชิ้นเล็กๆ
แกะออกเป็นชิ้นเล็กนะคะ เห็ดฟางหนึ่งก้อนนะคะเขาก็จะให้อาหารเสริมมาหนึ่งถุง แล้วก็ฟูเยอะนะ ตามคู่มือนะคะเขาก็จะบอกว่าเห็ดฟางก้อนหนึ่งเนี่ยเพาะได้2ตะกร้านะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูกันนะคะ อันนี้ก็เป็นการเพาะเห็ดฟางครั้งแรกนะคะ ก็อยากจะมีเห็ดฟางสดๆที่เราเพาะเองไว้กิน
อันนี้ก็เป็นอาหารเสริมที่เขาให้เรามา ใส่แป้ง ข้าวเหนียวไปนะคะ ก็เป็นอาหารเสริมของเขา2ช้อนโต๊ะ แล้วก็คลุกเคล้า ให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นตะกร้า เรามีตะกร้าหลายแบบนะคะอันนี้ตะกร้าเสื้อผ้าอันนี้ตะกร้าของใช้ที่ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้งานนะคะ มาเอาฟาง เราก็เอา ฟางที่เราแช่น้ำเมื่อคืนนะคะ มาใส่ในตะกร้า แต่มันก็อาจจะ เสร็จแล้วก็เอาขี้วัว โรย ข้างๆ ขี้วัวโรยนะคะ ข้างๆ โรยเฉพาะข้างๆ ตรงกลางไม่ต้อง แล้วก็เอาเชื้อเห็ดฟางนะคะโรยเฉพาะข้างๆอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นชั้นที่1นะคะ ชั้นต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เอาฟางใส่ลงไป แล้วก็เอาขี้วัว โรยข้างๆเหมือนเดิม แล้วก็เชื้อเห็ดที่เรา โรยลงไปข้างๆเหมือนเดิม โรยด้วย ขี้วัว โรยด้วย เห็ดฟางนะคะเชื้อเห็ดฟางที่เราแกะไว้ โรยเฉพาะข้างๆเหมือนเดิม อันนี้ ชั้นต่อไปเราก็ใส่เหมือนเดิมใส่ฟางเข้าไป ชั้นนี้จะเป็นชั้นสุดท้ายนะคะ จะได้มีดอกหรือเปล่ายังไม่รู้รอลุ้นกันค่ะ อันนี้ก็โรยขี้วัวนะคะอันนี้เราโรยหมดเลย ขี้วัวใส่เยอะไปก็ไม่ดีนะคะจะทำให้เขาเน่าได้ ใส่แต่พอประมาณ เสร็จแล้วเราก็เอาเชื้อเห็ดนะคะโรยลงไป โรยให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วก็เอาฟางคลุก ชั้นสุดท้าย เป็นอันเสร็จแล้ว1ตะกร้า เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็รดน้ำค่ะรดให้ชุ่มเลยนะคะ ด้านข้างด้วย วันนี้นะคะทำได้3ตะกร้าเท่านั้นนะคะ เพราะว่าฟางหมดค่ะ เดี๋ยววันหลังก็จะมาเดี๋ยวค่อยทำใหม่นะคะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าฟางเนี่ยต้องแช่ไว้1คืนนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาวางไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาผ้ามาปิดอันนี้ก็คานนะคะ ผ้าใบเนี่ยคลุมนะคะ ให้เรียบร้อยคลุมให้มิดเลยนะคะ อย่าให้อากาศเข้าได้ แล้วเราก็เอาไม้หรืออิฐอะไรก็ได้นะคะ มาวางทับนะคะ ไม่ให้ลมพัดหรืออากาศเข้านะคะ ทีนี้เราก็มารอลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะมีเห็ดฟางให้เก็บกันหรือเปล่าค่ะ